สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านพบกับแม่จ๋าชาแนลเช่นเคยวันนี้จะพาทุกท่านมาทำ แคบหมูไร้มันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีหนังหมู อันนี้หนังหมู ต้มมาแล้วนะคะ ต้มประมาณ 10 นาทีนะ เราก็ นำมาซอยนะคะ ขนาด 5 เซนนะ ความกว้าง 5 เซน ความหนาประมาณ 2 มิลนะคะ หลังจากนั้นเราก็หั่น เป็นฝอยๆนะ แนะนำว่าหั่นประมาณ 1 เซนนะคะ เวลาเราทอดออกมามันจะเป็น เส้นพอดี นะ หลังจากหั่นเรียบร้อยเราก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปตากแดดนะ อันนี้คือแม่จ๋าตากไว้แล้ว 2 วันนะคะ แดดจัดๆเดี๋ยวเราก็จะทำการทอดครั้งที่1นะคะ เราจะทำการทอด2ครั้งนะ ครั้งแรกตั้งไฟกลางนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดครั้งที่1นะ ใช้เวลาทอดประมาณ 5 นาทีนะคะทุกคน เอาแค่พอให้เขาแบบ หนังเขาพองขึ้นมานิดนึง เราก็ พักไว้นะคะ พักไว้1คืนนะ แช่ไว้ในน้ำมันพืช ค้างไว้ในกระทะเลยก็ได้ หรือว่าเราจะตักแยกไปแช่น้ำมันต่างหากก็ได้ แต่แม่จ๋าจะ แช่ไว้ในหม้อ กระทะนี้เลยนะคะ ข้ามไป1คืนนะ แล้วตอนเช้า เราก็จะมาทอดรอบที่2นะคะ แต่ก่อนจะทอดเราต้องตักแคบหมูขึ้นมาก่อนนะ แล้วตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยนะคะ แล้วเรา ก็นำแคบหมู ลงมาทอดครั้งที่2นะคะ เขาก็จะพอง ขึ้นมาแบบอลังการงานสร้างสวยงามนะคะ นี่ อันนี้คือทอดรอบแรกนะคะ เราก็จะแช่ในน้ำมันไว้อย่างนี้เลย 1คืนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักออกแล้วก็นำมาทอดซ้ำครั้งที่2ด้วยไฟแรงนะคะ แต่ตอนที่แม่จ๋าทอดครั้งที่2แม่จ๋าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แต่ว่าถ่ายตอนที่ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยหน้าตาก็คือจะอย่างนี้เลยนะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะคะ ง่าย ง่ายๆเลยอะ หรือบางคนจะใส่แค่ไม่ใส่ซีอิ๊วขาวก็ใส่แค่เกลือ หรือว่าผงปรุงรสหมูแค่นี้นะคะ อันนี้คือแคบหมูแม่จ๋า5ขีดนะ ครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลก็ใส่ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าไม่ใส่ซีอิ๊วขาวก็ใส่เกลือ1ช้อนชาแล้วก็ผงปรุงรสหมู1ช้อนชาก็พอนะคะ คลุกเคล้า แต่ว่าสูตรนี้ของแม่จ๋านะ อร่อยทุกคน สูตรใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ แล้วก็ พักให้เย็นแล้วก็เก็บใส่ถุงนะคะ เขาก็จะอยู่ได้นานหลายวัน